สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนบลูทูธนะครับของเจ้า ZK TB สองหนึ่ง นะครับ หลังจากที่มีสมาชิกสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ถอด ไอ ซี Bluetooth ตัวเดิมออกไปก่อนนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ผมถอดไปแล้วนะครับ ไอ ซี Bluetooth ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ถอดคริสตัลออกไปด้วยนะครับ เอ่อ regulate ตรงนี้ที่จริงเราไม่ต้องถอดนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นบอร์ดอะไหล่อะครับ ผมก็เลยเอาไปใช้ ถอดไปใช้กับตัวอื่นแล้วนะครับ ที่จริงต้องมีนะครับ regulate ห้าโวลต์ ตัวนี้สำหรับจ่ายไฟเลี้ยงให้กับวงจรบลูทูธนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาต่อสายนะฮะ โยง โยงขา ไอ ซี เพื่อที่จะให้บอร์ดของเรานั้นสามารถเปิดติดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องอาศัย ไอ ซี Bluetooth คอยสั่งงานนะครับ ครับ สำหรับขาที่จะต้องต่อนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม เส้นนะครับ เส้นแรกนะครับ เป็นขาที่หกนะครับ ถ้านับมาจากข้างบนนะครับ ก็คือนะฮะ สาม สี่ ห้า หก นะครับ ขาที่หกจะโยงไปหาขาที่เจ็ดของฝั่งขวามือนะครับ นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วต่อมานะครับ เราก็จะมาโยงสองขาที่เหลือนะครับ สองเส้นที่เหลือนะครับ เพื่อที่จะให้ เอ่อ ออก อินพุต นะฮะ สามจุดห้า ของเราสามารถใช้งานได้ปกตินะฮะ ถ้าไม่ต่อก็คือตรงนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับ สองเส้นนี้นะครับ ก็คือจะต่อจากขาที่เจ็ดนะครับ ขาที่เจ็ดของฝั่งซ้ายมือนะครับ ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ขาที่เจ็ดจะต่อมาขานี้นะครับ กับขาที่แปดนะฮะ จะต่อมาขานี้นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามเส้นนะครับ ที่จะต้องโยงนะครับ ก็ต่อมานะครับ จะเป็นจุดต่อสำหรับ ต่อบลูทูธนะครับ จุดนี้จะเป็นไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับ นะฮะหรือจะต่อตรง ซี เก้า ก็ได้นะครับ ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์ที่จะไปเลี้ยงบลูทูธนะครับ กราวนะครับ กราวจะเป็น สอง จุดนี้นะครับ ที่ผมใช้ต่อนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นตำแหน่ง Input R นะครับ จะต่อตรง ซี สอง นะครับ Input R ต่อจุดนี้นะครับ ต่อมาเป็น Input L นะครับ Input L จะต่อตรง ซี สาม นะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นวงจรบลูทูธตัวนี้นะครับ ในการต่อนะครับ ขออนุญาตยิงปืนกาวนะครับ ก็สำหรับ การติดบลูทูธ ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็ ให้เราเผื่อ พื้นที่ของสายอากาศของวงจรบลูทูธนะครับ ให้โผล่ พ้นออกมาจาก พี ซี บี ที่จะติดลงไปนะครับ เพื่อป้องกัน พี ซี บี ตัวเก่า มันบล็อกสัญญาณบลูทูธของเรานะครับ นะครับ ก็จะแปะลงไปประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เรา ต่อ สาย เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับ จุดนี้คือไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ที่จ่ายให้กับวงจรบลูทูธนะครับ จุดนี้เป็น ground นะครับ ซี สี่สิบสี่ แล้วก็ ซี สี่สิบสอง นะครับ สองจุด ที่อยู่ใกล้กันนะครับ เป็น ground นะครับ ต่อจุดไหนก็ได้นะครับ สองจุดนี้ หรือว่าจะมาต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น ground เหมือนกันนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ต่อมาเป็นสัญญาณฝั่ง L นะครับ ผมก็จะมาต่อเข้าจุดนี้นะครับ เป็นฝั่ง L ของสัญญาณบลูทูธ Input นะครับ อันนี้สัญญาณฝั่ง R นะครับ ต่อตรง ซี สอง นะครับ สัญญาณฝั่ง R นะครับ นะฮะหรือว่าเราจะต่อ Input ของสัญญาณเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ซี สิบห้า เป็นสัญญาณฝั่ง L นะครับ ซี สิบเจ็ด เป็นสัญญาณฝั่ง R นะครับ เป็น Input นะครับ สองจุดนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ